ตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปสู่การแก้ไขภายใต้บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไป สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมา โดยวันที่ 18 กันยายน 2568 ลงพื้นที่ศึกษาสภาพปัญหาฝายกั้นลำน้ำชี ณ บ้านบูตามี หมู่ที่ 7 ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นร่วมรับฟังประเด็นปัญหา ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในประเด็นการบริหารจัดการลำน้ำชี ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนจำนวน 350 คน ณ ที่ว่าการอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปสู่การแก้ไขภายใต้บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไป สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมา โดยวันที่ 18 กันยายน 2568 ลงพื้นที่ศึกษาสภาพปัญหาฝายกั้นลำน้ำชี ณ บ้านบูตามี หมู่ที่ 7 ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ จากนั้นร่วมรับฟังประเด็นปัญหา ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ ในประเด็นการบริหารจัดการลำน้ำชี ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และประชาชน จำนวน 350 คน ณ ที่ว่าการอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปสู่การแก้ไขภายใต้บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไป